วันนี้พอดีผมจะมีจัดปาร์ตี้กับกลุ่มเพื่อนที่เรียนหนังสือสมัยเก่าละ ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ทีนี้ผมก็เลยโทรไปชวนเพื่อนหลายๆคนให้มาอะไรเงี้ยแล้วก็ มีอยู่เพื่อนอยู่คนหนึ่งผมโทรไปชวน มันพูดว่า มาไม่ได้เพราะว่าต้องเลี้ยงลูกผมก็เลยมานึกถึงเหตุการณ์ที่เคยผ่านกันมากับเพื่อนคนนี้ก็คือ สมัยก่อนนะเพื่อนมีแฟนใช่ไหมมีแฟนอยู่คนหนึ่งแล้วแฟนนะ เหมือนแฟนมันนอกใจอะไรเงี้ยแล้วมันก็โทรมาปรึกษาผม ผมก็เลยบอกมันว่าให้มึงเลิก เพราะว่าถ้าผู้หญิงอะถ้าเคยทำแล้วมันจะเดี๋ยวมันก็จะทำอีก มึงเชื่อกูมึงเลิกเถอะ แต่มันไม่เชื่อผมพอมันไม่เชื่อผมปุ๊บเนี่ย มันก็อยู่กันมาได้จนมีลูกมา2 คนละ พอ2 คนปุ๊บสุดท้ายผู้หญิงก็ทำอีก ทีนี้มันก็เลยต้องเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแล้ว แต่ผมชื่นชมมันนะพูดถึงอะ มันเก่งนะมันเลี้ยงลูก2 คนด้วยตัวมันคนเดียวเป็นหลักอะเพราะว่า ไม่ได้มีทางบ้าน support อะไรเงี้ยผมคิดว่ามันเก่งนะ มันก็เคยพูดกับผมนะว่า มึงเคยเตือนกูแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเวลามันเมา มันก็จะมาพูดมันก็ชอบพูดกับผมบ่อยๆว่า มึงเคยเตือนกูแล้วเหมือนประมาณว่ากูน่าจะฟังมึงเนาะอะไรประมาณเนี้ย แต่ตอนเนี้ย ผมมันนึกย้อนกลับไปปุ๊บเนี่ย ผมกลับคิดว่า มันนะคิดถูกแล้วที่ มันตัดสินใจคบต่อแล้วมีลูกอะ ด้วยความที่ว่าผมรู้สึกว่า ก็คือพอมันบอกว่า มันต้องดูแลลูกอย่างเงี้ยเราก็มานึกย้อนถึงตัวเราเลยว่า ถ้าเรามีลูกปุ๊บเนี่ยเรา จะเป็นยังไงว่าเราจะเป็นแบบมันไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวผมคงไม่มีโอกาสมีแล้วเพราะว่าอายุ40เกือบกลางแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เพื่อนผมอะก็คือมีลูกก็เริ่มโตแล้ว ผมก็เลยอยากจะมาบอกว่า คือ เวลาการเวลามันเปลี่ยนความคิดมันอาจจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งก็ได้ ตอนนั้นน่ะผมคิดว่ามึงอะว่ามันอะ ควรจะหยุดควรจะเลิกอะไรเงี้ยแต่พอมาผมอายุมากขึ้นปุ๊บเนี่ย ผมกลับมองว่า มันคิดถูกผมกลับไปกลายเป็นคนที่คิดผิด แปลกไหมฮะผมว่ามันแปลกนะเหมือนเราโตขึ้นมาปุ๊บอะ สิ่งของที่มามีค่าที่สุดอะ มันน่าจะไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองพอเราอายุมากขึ้นอะตอนที่ผม ปลงผมเลิกเที่ยวแล้วอะไรเงี้ยผมกลับมารู้สึกว่า ถ้ามีลูกก็คงจะเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดของตัวเราแน่เลย ผมคิดแบบนี้จริงๆนะ แต่เมื่อก่อนเนี้ยผมคิดว่า ติดเที่ยวอะติดเที่ยวติดสนุกไปวันๆอะไรเงี้ยไม่ได้คิดอะไรแค่แบบว่าไม่อยากมีภาระก็ เดี๋ยวพอแก่ไปก็ เก็บเงินเก็บทองดูแลตัวเองได้แต่จริงๆแล้ว คงไม่ใช่อ่ะ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ ผมว่าเพื่อนผมคนนี้มันคิดถูก ผมก็แค่มาโทษตัว มาบอกว่าผมคิดผิดเฉยๆ แก่ตัวไปผมอาจจะแบบ อยู่ลำพังตายอย่างเดียวได้อะไรเงี้ยผมเริ่มมาคิดแล้วผมก็อยากจะเตือนเด็กสมัยใหม่ที่คิดเหมือนผมเลยละเด็กสมัยเนี้ยก็คือคิดไม่อยากจะมีลูกกันหรอก เพราะว่าแค่ตัวเองก็เลี้ยงไม่รอดแล้ว แต่พอถึงวัยหนึ่งอะวัยอย่างผมเนี่ยกลับรู้สึกว่า ทำไมกูถึงไม่มีวะกูควรจะมีไหม อะไรประมาณเนี้ย ก็ เรื่องนี้ก็มีแค่นี้ที่อยากจะเล่าให้ฟังขอบคุณมากครับ